สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีนะครับ วันนี้พามาที่ปลายนาฟลาเวอร์ครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับ เป็นช่วงทำนา ก็จะพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศท้องทุ่งนาเขียวขจีครับ ตามมาชมกันได้เลยครับ
เห็นเหมือนที่เราเห็นนะคะ นิดหน่อยใช่ไหม แต่ว่าตาเหมือนตาเปล่าจะสวยกว่าค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 ค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งกับพี่ก้อยค่ะ เราอยู่ที่
ไปนาฟลาเวอร์
ปลายนาฟลาเวอร์ที่นี่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงเจ๊ก้อย ร้อนเนาะ
ดีมาก ดีมาก
คือด้วยความ
ได้รับวิตามินดีล้วน
วิตามินดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่เป็นโควิดเนาะคลิปนี้นี่พีชีพมากก็คือล้อมรอบเราเนี่ยเป็นทุ่งข้าวกำลังเขียวเลยค่ะกำลังเขียว
ๆหอมด้วยค่ะ
ได้กลิ่นหอม หอมหอมกลิ่นรวงข้าวเนาะ เนี่ย
ยังไม่มีรวง
ยังไม่มีรวงเหรอหอมกลิ่นต้นข้าวพูดผิดพูดผิดค่ะ
หอม
วันนี้ก็นี่แหละมาแวะรับประทานข้าวเที่ยงที่ปลายนาฟลาเวอร์กันค่ะเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกของเราสองคนค่ะ ที่มาที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศรอบๆร้านเสร็จเดี๋ยวเราลองไปลองเมนูกันเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เป็นร้านเล็กๆ หลบซ่อนอยู่ในหมู่บ้าน โคกโกง
บ้านโคกโก่ง
บ้านโคกโกงหมู่5นะ
ตำบลหนองเรือ
ใช่ เพื่อนๆก็ปักหมุดก็จะโดน ก็หาง่ายอยู่ล่อลวงบ้างเล็กน้อยเนาะมีพาเราเข้าไปเมนด้วยเมื่อกี้น่ะ ค่ะ เดี๋ยว สิริหลอกลวงเรา แต่ว่าเราชินแล้วล่ะเราโดนสิริหลอกไปหน้าฟลาเวอร์
ไปนาฟลาเวอร์เย้
เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ ใช่ใช่ใช่มีเกียวแป้ง แต่ว่าเหมือนต้องสั่งอะไรตรงนี้หรือเปล่า เราเดินไปตรงนู้นก่อนเจ๊ไปเก็บบรรยากาศกันเจ๊ยังไม่หิวใช่ไหมนี่กุ้งกับพี่ก้อยมาทำธุระที่ภูเวียงนะคะ ก็มาแวะหา ของอร่อยอร่อยทานมื้อเที่ยง ก็มาแวะชมปลายนาฟลาเวอร์ค่ะ กำลังเขียวเลยค่ะเพื่อนๆนะมาช่วงหน้าฝนนะคะ
เมื่อก่อน มันจะเป็นแบบทุ่งดอกไม้เยอะแยะเลย
ดอกอะไรคะ
หลายอย่าง
ดอกอะไรอย่าง <laughs> ดอกอลูมิไลนะคะเพื่อนๆตอนดอกไม้ก็ไม่ได้มานะ ไม่ได้มา อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพี่ก้อยไหม ครั้งแรกอ่ะเป็นครั้งแรกของกุ้งเหมือนกัน นี่ค่ะใครที่สายถ่ายรูปก็เป็นสถานที่ที่แนะนำอีกที่หนึ่งเนาะ อยู่อำเภอภูเวียงถ้าผ่านมา ที่อำเภอภูเวียงเนี่ยก็จะมี วัดสวยๆนะคะ มาเที่ยววัดแล้วก็มาแวะที่ปลายนาฟลาวเวอร์ ไม่ไกลค่ะ นี่เท่าที่สังเกตดูก็มีจุดมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ พวกเราสายถ่ายคลิปเราก็จะเน้นถ่ายวิดีโอเจ๊ก้อยนำเลย มุมนี้ก็สวยเนาะ นั่งดูบัวค่ะ แล้วก็จะมี จุด ให้สายถ่ายรูปอะ สายแบบ เซลฟี่นะ แต่งตัวสวยๆมาถ่ายอะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่ามีโซนห้องแอร์แล้วก็โซน open air เนาะแต่เหมือนตรงนี้ยังไม่พร้อมให้บริการ แต่ชอบต้นไม้ตรงนั้นจังเลยอะสวยอะ ฟอร์มสวยดี นี่ที่เนี่ยสวยดีแล้วมันก็อยู่ทุ่งนา แต่เดินเสิร์ฟไกลมาก เราก็มาเดินให้หิวหิวนะคะเดี๋ยวเราค่อย
มาไม่มาหน้าหนาวเลย
ใช่ใช่นี่ตรงไอ้ตรงนั้นนั่งเดี๋ยวเราไปนั่งตรงนั้นกันพี่ก้อยเราตั้งกล้อง
มา หน้าฝนมันจะแฉะแฉะแฉะ
ไปนั่งอีตรงเก้าอี้ตรงนั้นน่ะพี่ก้อยสวยดี
นี่เหรอ
yes
ไปยังไง
นี่ไงคันหน้านี่ไง
มันไม่มีทางเข้าไป
ต้องมีสิคุณไม่งั้นเขาจะไปสร้างได้อย่างไร มันต้องมีสิคุณ
ไม่มี เข้า
กองเฟียงนะคะกองเฟียงเปียกฝนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไป ตรงจุด มองไปแล้วสะดุดตา สะดุดตาสะดุดยาย นี่กุ้งชอบมุมนี้ค่ะเพื่อนๆชอบต้นไม้ต้นนี้มองมาไกลๆแล้วสวยดีแล้วก็มีกระท่อมน้อยๆนี่ มุมนี้สวย แดดจ้านะเพื่อนๆแต่ว่ามีฝนลงเม็ดด้วยแหละ เดี๋ยวเราตามเชฟก้อยไปเราให้เชฟก้อยเป็นผู้นำ เพราะว่า พอชวนกันเมื่อวานนี้ว่าจะมาทำธุระที่ภูเวียงเชฟก้อยก็ search เลยค่ะมือ search นะคะ ปักหมุดเลยส่งภาพมาว่าอยากมาร้านนี้ อ๋อมันขึ้นมาเองเหมือนมันรู้เลยเนาะ Facebook มันรู้เนาะว่าเราจะไปไหนน่ากลัว
เราคุยกันนะ เราพิมพ์คุยกัน
มันโชว์ขึ้นมาเลยอันนี้น่ากลัวมากอย่านินทาใครใน Facebook เด้อมันรู้หมดเด้อ เนี่ยถ้ามันแดดไม่ร้อนนี่มันอากาศดีมากเลยนะพี่ก้อย เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาอีกเนาะพี่ก้อยเนาะเราจะเปลี่ยนร้านหรือเราจะกลับมาเดี๋ยวค่อยดูกัน แต่บรรยากาศดี ไปกันค่ะ หาดสวรรค์ที่เราไปไหม ที่ไปตอนนั้นงานอีสานเขียวหาดสวรรค์ งานใหญ่แล้วก็วัดป่า อันนี้มีพระนอนใหญ่แล้วก็มีพญานาคที่สวยงามอีกวัดหนึ่งค่ะเพื่อนๆใครที่สายวัดนะกุ้งแนะนำว่าต้องมาวัดนี้ค่ะ ส่วนอุทยานแห่งชาติภูเวียงเราก็ยังไม่เคยไปนะพี่ก้อยเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาอีกเคยไปยัง อ๋อเต็งเคยใช่ไหมเขายัง
แต่ว่าหลายปีแล้ว
เอาเลยต้องไปซ้ำใหม่ โอ้ยน้ำไหลเด้
น้ำไหล
เออน้ำไหล
น้ำไหล
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แวะมาทำธุระก็แวะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ สบายตาเนาะเห็นเขียวๆ โอ้ก้อยไปนั่งสวยสู้แดดอีกแล้ว น้ำอยู่ เขียวมากเลยเพื่อน อากาศดีอ่ะวันไหนเซ็งๆอ่ะมานั่งตรงนี้นะ จะเซ็งกว่าไหม <laughs> ขับรถไกลจากเมือง เออ ร้อนแต่สดชื่นร้อนแต่แบบว่าสบายตานะคะ ต้องมาถ้าใครยังเคยมา แต่ว่าสำหรับกุ้งนะระหว่างทุ่งนากับทุ่งดอกไม้กุ้งชอบทุ่งนานะกุ้งว่ามันเหมือนได้พักสายตา
มันต้องตอนมีรวงข้าวเหลืองเลย
ใช่ใช่นี่แต่ว่าเนี่ยตอนลมพัดเนี่ยมันสวยนะพี่ก้อยเดี๋ยวกุ้งจะเก็บภาพไปฝากใกล้ๆเพื่อนๆนะคะน่าจะใช้โทรศัพท์ถ่ายแบบ แต่เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันน่ารักอ่ะต้น
มันพิ้วอะเป็นคลื่นคลื่น
มันพริ้วเป็นคลื่นเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย สวยสวยสวย เนี่ยนะอันยิ่งอันนั้นนะเห็นไหมพี่ก้อยน่ะเขียวๆสวยเด้อ
แต่ว่าโทรศัพท์ถ่ายมันจะไม่เห็น มันไม่เห็นเหมือนตามอง
เออมันไม่เห็นเหมือนตามองงั้นให้เราสองคนเล่าให้ฟังนะคะ มันเป็นคลื่นนะคะเพื่อนๆยอดอ่ะยอดต้นข้าวน่ะมันเป็นผิวเนี่ยตอนเนี้ย
เขียวอ่อนสลับเขียวแก่
เออสวยสวย
เป็นพิ้วพิ้วพิ้ว
เอาเป็นว่าถ้าอยากเห็นเหมือนเราให้มาแล้วกันเนาะ ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตรงจุดนู้นบ้างป่ะพี่ก้อย
แล้วก็ ว่าเป็นยังไง
นะคะ ถ่ายเราอยากให้เพื่อนๆเห็นเหมือนที่เราเห็นนะคะ นิดหน่อยใช่ไหม แต่ว่าตาเหมือนตาเปล่าจะสวยกว่าค่ะเพื่อนๆมันจะละเอียดกว่า เอาลมมาลมมาเข้าฉาก action ลม เมื่อกี้ตอนที่นั่งอยู่ด้วยกันอะลมพัด เขาผิวสวย บางทีเวลาอยากอยู่เงียบๆนะก็มานั่งโง่ๆเงียบๆ นี่พวกเราสายถ่ายคลิปนี้คือเรามาถึงเราก็ มาถ่ายรูปเลยนะคะยังไม่ได้สั่งอาหารในร้านเขาเลย <laughs> แต่ว่าจะสั่งอยู่ค่ะ
เขาคงคิดว่าเอ้ยเรามา ทำอะไรนี่
แต่ส่วนใหญ่เราไปที่ไหนเนี่ยเราก็ถ่ายคลิปประชาสัมพันธ์เนาะเราก็อยากให้ทุกที่ขายดีเศรษฐกิจดีเนาะ เพราะว่าช่วงโควิดพวกเราก็สะบักสะบอมกันมาเยอะแล้ว ก็อยากให้การท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่นคึกคักค่ะ
แม่เขาไปถ่ายพิ้วๆแล้วลมไม่มาเลย
ป่ะงั้นเราเดินไปศาลาน้อยนั้นพี่ก้อยเดี๋ยวให้พี่ก้อยนำ ช่วงนี้ลมพักเที่ยงเห็นภาพตอน ยอดข้าวผิวไหว ด้วยสายลมนะคะเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้ลมกำลังมาเลยค่ะ ปะทะตัวเราแล้วก็ ยอดข้าวนี้ผิวไหวเลยค่ะ แดดร้อนแต่ว่ามีลมเย็นค่ะเพื่อนๆไม่ได้ร้อนซะทีเดียว ใช่ถ้าช่วงเย็นน่าจะฟิน ไปเดี๋ยวไปกระท่อมปลายนา ชอบต้นนี้จังไทยดูในกล้องก็สวยด้วย ต้นอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย มันฟอร์มมันสวยไงพี่ก้อยมันตัดกับฟ้าแล้วก็ตัดกับสีเขียวถ่ายมาสวยดี เนี่ยสวยเพื่อนๆ มันบอก ถ้าหน้าหนาวน่าจะอากาศดี ฟ้าสวย ทุ่งหญ้าทุ่งข้าวเขียว กาแฟดีๆสักแก้วนะ เบียร์อยู่ ต้นสะเดา สะเดาใช่ไหม ผู้เชี่ยวชาญ ใช่ ได้ ถามมากูแล้วใช่ไหมว่าคือต้นสะเดา ดูดู ภูเขามองไปวิวทางที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็จะเห็นภูเขา เห็นฟ้าละเขา ทา นู้นเหมือนฝนตั้งเค้า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันไปดูว่ามีอะไร น่าสนใจบ้างทางนู้น เขียวไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวซอย ข้าวซอยพริกสด คิดในร้านเนี้ย โทษนะ แป้งนุ่มดีเนาะ เดี๋ยวก็ถึง